Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Come practice speak English มาฝึกพูดภาษาอังกฤษกันค่ะ Short sentence ประโยคสั้นๆ Ready, let's go พร้อมแล้วไปกัน Let's go ไปกัน Please come เชิญค่ะ เชิญครับ Come on เชิญเลย Let's go ไปเลย Go ahead ไปข้างหน้า Go behind ไปข้างหลัง To the back ไปทางด้านหลัง Toward the front ไปทางด้านหน้า I can't go ฉันไปไม่ได้ You try again คุณลองอีกครั้ง So you want that? เอางั้นเหรอ Yes, try again ใช่ ลองอีกครั้ง Would you rather try? คุณลองดีกว่าไหม Sure, I can try. ได้สิ ฉันลองก็ได้ Can you try it? ได้ไหม คุณลองได้ไหม Cannot ไม่ได้ No need to try ไม่ต้องลอง I agree ฉันเห็นด้วย Forget it ลืมมันเถอะนะ It's not easy มันไม่ง่าย It's hard มันยาก Who is that person? คนนั้นใคร Very cute น่ารักมาก Look good ดูดี Like to look at น่ามอง You are very cute น่ารักมาก Are you very beautiful? คุณสวยมาก You look good คุณดูดี Horrible น่าเกลียด It's ugly มันน่าเกลียด You look ugly คุณดูน่าเกลียด Terrible แย่มาก It's terrible มันแย่มาก I'm terrible ฉันแย่มาก I'm so bad ฉันมันดูแย่มาก I can't take it ไม่ไหว I really can't take it ไม่ไหวจริงๆ I can't take it anymore ฉันไม่ไหวแล้ว Take a break พักก่อน Please take a break ขอพักก่อน I'm going to take a break ฉันขอพักก่อน Up to you ตามสบาย Do you want anything? เอาอะไรไหม No ไม่เอา Where are you going? ไปไหน Go to พัทยา ไปพัทยา Go with ไปด้วย โอเค ได้สิ Prepare yourself เตรียมตัว Are you ready yet? พร้อมยัง Ready พร้อมแล้ว I am not ready yet. ฉันยังไม่พร้อม Never mind ไม่เป็นไร I can wait. ฉันรอได้ I'm ready. Let's go. ฉันพร้อมแล้วไปกัน Always remember ให้จำไว้เสมอ Be gentle with yourself จงอ่อนโยนกับตัวเอง Try your best พยายามให้เต็มที่ Step by step ก้าวทีละก้าว I'm happy now ก็มีความสุขแล้ว Let's go for a walk ไปเดินเล่นกันเถอะ Where do you go for a walk? ไปเดินที่ไหน In front of the house ที่หน้าบ้าน Let's go find something to eat. ไปหาอะไรกินกันเถอะ Go with me. I'm hungry. ไปด้วย ฉันกำลังหิว Which store do you I go to? ไปร้านไหน Any shop will do. ร้านไหนก็ได้ Delicious ที่อร่อย And delicious และน่ากิน Lock the door, please. ล็อกประตูด้วยนะ I'm locked. ฉันล็อกแล้ว Listen to me first. ฟังฉันก่อน Please listen to me. ฟังฉันหน่อย Can you please listen to me? ฟังฉันหน่อยได้ไหม Can you listen to me first? ฟังฉันก่อนได้ไหม I don't listen. ฉันไม่ฟัง Speak up. พูดมา Please call me back. โทรกลับด้วย Can you call me? โทรหาฉันได้ไหม Yes, I can call. ได้ ฉันโทรได้ Do you have anything to say? คุณมีอะไรจะพูด I miss you. ฉันคิดถึงคุณ What do you do? คุณทำอะไร I'm working now. ฉันทำงานอยู่ตอนนี้ Am I bothering you? ฉันรบกวนคุณหรือไม่ Not at all. ได้เลยค่ะ ได้เลยครับ I have time for you. ฉันมีเวลาให้คุณ Thank you for understanding. ขอบคุณที่เข้าใจ Are you sleepy? คุณง่วงนอนไหม I'm not sleepy yet. ฉันยังไม่ง่วง I am sleepy. ฉันง่วงแล้ว I can go to bed now. คุณไปนอนได้แล้ว Good night. ราตรีสวัสดิ์ Sleep well. หลับฝันดีค่ะ หลับฝันดีครับ Sweet dream. ฝันดี หลับฝันดี
Are you awake yet? คุณตื่นยัง You can wake up now. คุณตื่นได้แล้ว
What time? กี่โมงแล้ว
I would like to end this clip here. ฉันขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ Thank you very much for following. ขอบคุณมากค่ะ ที่กดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ